ของสวยๆงามๆ ว่าจะมาหากับข้าวโอ้โหทะเลอยู่นี่ บ่อปลา บ่อปลาบ่อเนื้อ มีครบ
ว้าว เลี้ยงไว้ท่านผู้ชม เลี้ยงไว้ เลี้ยงปลาทูไว้
มีทั้งหอยทั้ง สับมาให้เรียบร้อยอย่างนี้
อ่ะ โอ้ยเลี้ยง
อยากกินปลาที่สับเรียบร้อยมีกุ้งมี ครบทุกอย่าง
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ทั้งทะเล
เนื้อหนังมังสาแยกเนื้อแยก เครื่องในมาเรียบร้อยเลย ปลาทูจะเอาแบบจืดก็มีแบบเค็มก็มี โอ้โหครบ สูตร ท่านผู้ชม
ยายได้กินของ
จัดให้ถึงบ้านเลย ไม่มันสะดวกจังเลยทุกวันนี้
ยายจะเอา หอมหอมเฉยๆหอมเลยเออ
สะดวกสบายจังเลย มันขายดีขึ้นหรือว่ามันขายดีลง
มาเป็นยี่สิบบาทนะ
ขายดีขึ้นหรือขายดีลง
มันก็เขาลูกค้าประจำอยู่แล้วอันนี้ลูก
อ่าลูกค้าประจำ อันนี้ไข่เค็มท่านผู้ชม อันนี้ ปลาทูเค็ม หน่อไม้ดอง
แล้วเนี่ย
อันนี้หนม จีนไม่ใช่หนมไทย
อันนี้ปลา อันนี้ปลาทูเค็มไอไอไม่ใช่อันนี้ปลาทูนึ่งอันนี้ปลาทูนึ่ง
ผุด พีดก็ผุดแล้ว <laughs> พูดก็ผิดแล้ว
แต่แต่อันเนี้ยปราณี แชนแนล
เออแบบนั้น แมว ว่าจะมาหากับข้าวโอ้โหทะเลอยู่นี่ บ่อปลาบ่อเนื้อ มีครบ
ว้าว เลี้ยงไว้ท่านผู้ชม เลี้ยงไว้เลี้ยงปลาทูไว้
เรียบร้อยมีกุ้งมี ครบทุกอย่าง
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ทั้งทะเล
เนื้อหนังมังสาแยกเนื้อแยก เครื่องในมาเรียบร้อยเลยมันขายดีขึ้นหรือว่ามันขายดีลง
เป็นยี่สิบบาทนะ
ขายดีขึ้นหรือขายดีลงอันนี้ไข่เค็มท่านผู้ชม อันนี้ ปลาทูเค็ม หน่อไม้ดอง
แล้วเนี่ย
อันนี้หนมจีนไม่ใช่หนมไทย
อันนี้ปลา อันนี้ปลาทูเค็มไอไอไม่ใช่อันนี้ปลาทูนึ่งอันนี้ปลาทูนึ่ง
ผุด พีดก็ผุดแล้ว <laughs> พูดก็ผิดแล้ว
แต่แต่อันเนี้ยปราณี แชนแนล
เออแบบนั้น แมว